รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
ร่วมสร้างความไบรท์โดย ปตท พลังที่ยั่งยืน ผลิตภัณฑ์แกรนด์สปอร์ต
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ 30 นาทีต่อไปนี้กับผมวัชระ กรรณิการ์และรายการ Bright Talk ครับท่านผู้ชมฮะวันนี้เป็นรายการสดแต่ในเบรกแรก ผมจะไม่คุยเรื่องบ้านเรื่องเมืองเรื่องศาสนาเรื่องวัดวาอารามเรื่องสาวๆเรื่องใดๆทั้งสิ้น จะลองเปลี่ยนสักนิดหนึ่งครับเพราะว่าวันนี้ผมมีแขกรับเชิญถึง2คนในวงการกีฬาฉะนั้นวันนี้ในเบรกแรกก็ขออนุญาตที่จะเปิดตัวแขกรับเชิญนะครับในหัวข้อที่ว่าวันนี้เราจะมาเอ็กซเรย์วงการกีฬาของประเทศไทยและอาจจะฉลับไปถึงวงการกีฬาในระดับโลกผ่านสื่อต้องบอกว่าระดับรุ่นใหญ่เฮฟวีเวททั้งสองท่านนะฮะสองคนที่ผมจะแนะนำก่อนจะปิดเบรกนะครับ เอา Lady First สุภาพสตรีมาก่อน สุทธาสินีสุทธิบงกฎวันนี้ นั่งเป็นบก.ข่าวของสถานีโทรทัศน์ไทย PBS อีกคนหนึ่งคนนี้ผมติดตาติดใจในสำเนียงการพูดแล้วก็วิธีการพูดแบบที่เรียกว่าลิ้นเปื้อนเนยนะฮะของแขกรับเชิญผู้นี้ครับเวลา ฟัง แขกรับเชิญของผมผู้นี้พูดถึงทีมโดยเฉพาะทีมในประเทศฝรั่งเศสเนี่ยผมฟังไปผมสยิวไปทุกครั้งและนี่คือแขกรับเชิญอีกคนหนึ่งครับคุณกสิติกมลนาวินวันนี้ต้องบอกว่าเป็นสื่ออิสระแล้วก็เป็นนักจัดรายการชื่อดังด้านกีฬานะฮะโดยเฉพาะด้านฟุตบอลไทยรายการเขาอยู่ชื่อรายการสายเลือดบอลไทยอยู่ในช่องสีเขียวๆทีวีดิจิตอลนะครับนะฮะทั้งสองคนตอนนี้นั่งอยู่ติดกับผมเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเราค่อยคุยนะ
ครับ
ผมจะถามทุกเรื่องนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของกีฬาถ้ามีเวลามากพอก็จะฉลับไปถึงในระดับโลกด้วยนะฮะท่านผู้ชมฮะพักกันสักครู่ฮะแล้วเดี๋ยวมาเจอแขกรับเชิญทั้งสองท่านครับ